คลานมานะหัวเวอร์เลยเพราะโดนหมาป่ากัดหัวมาอยู่นะครับนี่คือวิธีการทรมานโดยการนุ่งห่ม หนังสัตว์พระคัมภีร์ยังบอกอีกนะครับบอกว่า เอาเข้าไปอีกนะครับบอกว่าผู้เชื่อยังสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับมาจากคำว่าฮุสเทริโอนะครับแปลว่าขาดแคลนยากจนมีความต้องการทางร่างกายพี่น้องวันหนึ่งนะครับถ้าท่านมีลูกเล็กนะครับไม่มีนมผงให้ไม่มีแพมเพิร์สให้ นะครับต้องเอาผ้าอ้อมมาซักเองนี่นะครับหรือว่า ขาดแคลนข้าวอาหารแบบผู้เชื่อในสมัยแรกนะครับยืนหยัดที่จะเชื่อพระเจ้าแม้ว่าเขาเนี่ยต้องทนทุกข์ยากจนฝ่ายร่างกายรับได้ไหมฮะ ผู้เชื่อหลายคนยังต้องทนทุกข์เวทนาในภาษาเดิมนะครับใช้คำว่า ทีริโบนะครับที่แปลว่าถูกกดดันจนหายใจไม่ออกเป็นสถานการณ์ของการถูกกดดันในทุกด้าน กดดันด้านเศรษฐกิจกดดันสมมุติว่ามีบอกว่าใครไม่รับเครื่องหมาย แอนตี้ไครสต์นี่นะ ออกไปเนี่ยจะโดนคนฟันหัวแล้วก็ซื้อขายไม่ได้หลบไม่ได้ไม่ต้องมาพูดถึงมาโรงแรมร้อยเกาะสุราษฎร์ไม่มีทางขับรถไปมีตัวสแกนไม่มีชิป มีระเบิดยิงเลยอะไรเงี้ยมีปืนกลยิงท่านเลยนะครับแบบว่ามันจะอยู่ในความทนทุกข์และทรมานและเวทนาเป็นอย่างมากคำว่าเวทนามาจากคำว่าคาคาวเชโอที่แปลว่าการกดขี่ทรมานปฏิบัติด้วยไม่ดีพี่น้องเห็นภาพของยุคสมัยแรกไหมครับพี่น้องเริ่มเห็นภาพไหมฮะว่าทำไมเขาถึงได้ชื่อว่าเป็นคนที่เป็นวีรบุรุษแห่งความเชื่อเขาผ่านเรื่องอย่างนี้มาอย่างมากมายผู้เชื่อในสมัยศตวรรษแรกนะครับถูกทรมานด้วยรูปแบบต่างๆแต่ไม่มีใครละทิ้งพระสัญญาพระเจ้าเลยพี่น้องรู้ไหมครับว่าทำไมผมใครรู้จักผมส่วนตัวนะครับจะรู้ว่าผมเป็นคนค่อนข้างสุภาพผมไม่ได้เป็นคนโหดเหมือนบนเวทีหรือว่าแบบเทศนาโอ๊ยทำเลยอะไรเงี้ยนะผมไม่ได้เป็นคนสไตล์นี้เลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเวลาเทศนาทีไรมันอย่างนี้ทุกทีเลยนะครับ ของมันขึ้นเนี่ย <laughs> ผมก็แบบพูดไปแบบเหมือนไม่เข้าใจตัวเองนะผมก็เป็นอีกแบบหนึ่งตอนที่สอนพระวจนะพระเจ้าแต่ผมก็รู้สึกว่า โหพี่น้อง มาตรฐานมันสูงมากเลยอะ คนดำเนินชีวิตเละเทะเบาบางในพระเจ้าเลยนะครับแทบจะไม่มีโอกาสเลยที่จะรอดไปถึงวันสุดท้ายได้พี่น้อง วันหนึ่งนะครับตอนนี้เด็กที่โรงเรียนที่โบสถ์ทำเนี่ยนะครับผมเนี่ยให้เด็กเนี่ยทำ หลักสูตร1ปีนี้นะครับที่เขาเรียนจากที่อเมริกานี่นะครับเหลือประมาณแค่6เดือนเองผมหาหน้าให้เขาต้องอ่านหนังสืออย่างมีวินัยนะครับแล้วมันก็ค่อนข้างหนักมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเด็กแต่สิ่งหนึ่งนะครับผมรู้ว่าเขาเจออะไรที่มันหนักซะหน่อยเนี่ยพอเขาผ่านไปได้นะครับเขาจะสบายเข้าใจไหมฮะแบบว่าท่านนะครับผ่านอะไรบางอย่างที่มันดูเหมือนหนักหนาบนชีวิตหรือคำสอนบางอย่างที่มันเข้มข้นมากพอเลยนะครับมันจะทำให้ท่านเป็น christian มีคุณภาพแล้วก็จะคัดคนไม่มีคุณภาพออกไปจากคริสตจักรคนที่ไม่รักความจริงเพื่อจะรอดได้นะครับก็จะทนอยู่ไม่ได้อยู่แล้วถามว่าเราต้องไปตามเขาไหมเราก็รักเขาตามเขาแต่พี่น้องจำเอาไว้นะครับว่าถ้าใครไม่รักความจริงเพื่อจะรอดได้พระเจ้าจะอนุญาตให้ความลุ่มหลงนะครับทำให้เขาเนี่ยเชื่อในสิ่งที่ผิดอยู่ดีสุดท้ายเขาก็ไปไม่ถึงอยู่ดีพี่น้องแต่ละคนต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองพี่น้องเข้าใจไหมครับบางอย่างนะครับ คนเรานี่นะครับเรารู้ความจริงหมดผมนี่นะครับหลายครั้งเนี่ยบางทีไม่เข้าใจกับภรรยานะครับ ผมเนี่ยบางทีผมจำได้ตอนหละนานแล้วผมหรือว่าบางช่วงใกล้ๆเนี่ยบางทีผมก็เลือกที่จะเชื่อฟังสิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่หลายครั้งนะครับพระเจ้าก็สอนให้ผมกลับใจแล้วก็ รักความจริงบางทีก็ต้องไปขอโทษเขาเพราะผมก็ผิดจริงๆพี่น้องหลายคนนี่นะครับไม่เคยรักความจริงเลยความจริงที่ท่านต้องรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองความจริงที่ท่านต้องเป็นคนที่มีความรักมันจะถูกจะผิดผมไม่รู้อะ แต่ถ้าคนดูแล้วมันไม่มีความรักท่านก็ไม่ได้มาจากพระเจ้าท่านไม่รักความจริงเพื่อจะรอดได้ถึงเวลานะครับท่านเคยเหยียบหน้าพระเยซูเป็นประจำตอนอยู่ที่บ้านตอนหยิบมือถือขึ้นมาดูจะคลิกดู Facebook มีโปรไฟล์ XX ขาวๆท่านก็จะกดเพื่อจะไปแอดกะว่าจะพามาประกาศข่าวประเสริฐบ้า ใจ หื่นของท่านนี่นะครับมันทำให้ท่านเนี่ย ไปแอดคนนอกสมรสมาปุ๊บเนี่ยครับท่านก็เหยียบหน้าพระเยซูอยู่แล้วมันจะยากอะไรถ้าจะเหยียบอีกสักรอบพี่น้องว่าจริงไหมท่านก็เป็นพวกหมิ่นประมาทพระเยซูอยู่แล้วเหยียบหน้าพระเยซูทุกวันอยู่แล้วถามว่าจะเหยียบอีกสักรอบตอนที่มันเป็นที่สาธารณะจะเป็นอะไรไปเรื่องอะไรที่ต้องไปแลกความสุขสบายกับการที่ต้องเป็นเชื่อพระเยซูขอชิวๆไปอีกเท่านี้ก็ได้อย่างน้อยก็รอดไปสักช่วงหนึ่งพี่น้องตกนรกนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้น christian นะครับจำเป็นต้องเป็นคนยืนหยัดหลายครั้งนะครับสื่อในโลกนี้ทำให้ท่านนะครับไม่ได้เป็น christian ที่ทำบาปนะแต่ทำให้ท่านเป็น christian ที่อ่อนแอไม่มีกระดูกสันหลังท่านนะไม่ย้วย ถ้าไม่เจออะไรหนักๆทับท่านก็มาโบสถ์ได้อยู่มาแคร์ได้อยู่รถไม่เสียก็มาได้อยู่อะไรมันใกล้ๆไม่หนักหนาก็มาได้อยู่แต่พอมีเรื่องหนักหนาเข้ามานะท่านย้วยเลยอ่ะ พี่น้องเข้าใจไหมฮะมันไม่ได้ทำให้ท่านไม่เชื่อพระเจ้านะมันทำให้ท่านเชื่อแต่ท่านย้วยแล้วผมถามจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยความรอดมันเป็นเรื่องของใครมันเป็นเรื่องของท่านมันไม่เกี่ยวกับผมถ้าวันนี้นะครับผมไม่ติดตามพระเยซูนะครับท่านคิดว่าผมจะรอดเหรอฮะผมไปเทศนาผมจะไม่โดนรับมานั่งแจก USB เหมือนในหนังภาพยนตร์ก็ได้แต่ผมไม่เอาด้วยหรอกพี่น้องเข้าใจไหมฮะผมก็ต้องกลับใจทุกวันจากความบาปผิดที่ผมทำพี่น้องผมไม่ได้ดีกว่าท่านเลยนะครับผมเนี่ยครับก็เป็นคนบาปคนหนึ่งเป็นคนเล็กน้อยคนหนึ่งพี่น้องวันนี้ที่ผมเล่ามาตรฐานให้ฟังเพราะมาตรฐานมันสูงมากสูงมากๆพี่น้องเห็นไหมครับว่าการข่มเหงนี่คือสมัยแรกนะเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังมันกว่านี้อีกฮีบรู 11 ข้อ 36 นะครับบอกว่าโลกไม่เคยสมกับคนเช่นนั้นเลยเขาพเนจรไปในถิ่นทุรกันดารและตามภูเขาอยู่ตามถ้ำและตามโพรงพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับบอกว่าโลกในสมัยนั้นเนี่ยไม่เหมาะสมกับคนแบบนี้นะครับเพราะคนแบบนี้เป็นคนที่ยืนหยัดกับความเชื่อมากๆนะครับคำว่าโลกใช้คำว่าคอสมอสหรือว่าฟังดีนะครับโลก ในที่นี้แปลว่าระบบหรือสังคมโลก ระบบและสังคมโลกนี้ในสมัยนั้นไม่เหมาะกับคนแบบนี้ที่ไม่ล่วงประเวณีไม่ทำบาปไม่ทำเลวไม่ทำชั่ว และพี่น้องที่อยู่ในที่ประชุมอย่างนี้ท่านเป็นคนที่เหมาะกับโลกสมัยนี้หรือเปล่าตามผับต้องเจอท่าน TikTok ท่านคือคนที่สไลด์มากที่สุดในหมู่บ้านท่าน4 ชั่วโมง up ยังมีหน้าไปสมัคร OnlyFans อีกไปสมัครดูอะไรบ้าๆบอๆทุเรศทุเรศนี่นะครับดูให้ตามันอุบัติวิบาทไปเลยนี่นะครับ ท่านเป็นคนที่เหมาะกับสังคมโลกนี้หรือเปล่าบ้าเคป๊อปโอ้คนนี้หล่อจังเลยวันนึงนะฉันฝันว่าพระเจ้าจะอวยว่าฉันแต่งงานคนแบบนี้พี่น้องดูหนังหน้าตัวเองบ้างไหมอะเลื่อนลอย พี่น้องมันเป็นศัลยกรรมทั้งนั้นนะฝีมือหมอท่านควรจะไปรักหมอที่ศัลยกรรมให้กับดาราเกาหลีมากกว่า พี่น้องเข้าใจไหมครับ นะครับท่านก็มัวแต่สารวนว่าวันนี้ฉันจะมีเงินพระเจ้าจะอวยพรฉันจะมีเงินเยอะๆมีอะไรอ่ะ มีเงินผู้ชายนะมีเงินมากๆนะเกินกว่าที่ต้องใช้มากไปทำอะไร มีเมียน้อยไง มีเด็กสาวที่ไหนต้องขาดทุนการศึกษาท่านก็ไม่รู้ว่าเงินไปทำเอาเงินท่านจะไปทำอะไรอ่ะติดแอร์เพิ่ม3ตัวในห้องเหรอ มีเตียงอยู่เตียงหนึ่งเพิ่ม3เตียงให้มันกว้างขึ้นเหรอฮะ มันก็ไม่รู้จะใช้อะไรบางทีก็ไปใช้เสพสุขสำราญเรื่องทางเพศ ผู้หญิงทำอะไรไปซื้อกระเป๋าไง วันนั้นผมไปเจอกระเป๋าอันนึงที่ผมเคยคิดว่าผมเทศนามันไม่น่ามีจริงอ่ะ มีเด็กคนนึงกำลังถ่ายวิดีโออยู่แล้วเขาก็พาดกระเป๋าใบหนึ่งขอโทษนะฮะใบแค่นี้แล้วมันก็ห้อยมีสายติดอย่างนี้ผมก็นั่งคิดใส่ลิปบาล์มยังยากเลยคือมันเล็กมากอ่ะใส่ขนาดไอ้พี่ป้ายปากยังยากเลยอ่ะ โหเฮ้ยจริงเว้ยหลายคนนะโอ้โหสะสมกระเป๋าติดแอร์มีที่วางมามีเวอร์ชั่นใหม่คอลเลกชันอะไรใหม่บ้าบ้าบอๆสะสมอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ พี่น้องว่าจริงไหมมันไม่มีประโยชน์เลยอ่ะแล้วท่านเป็นคนที่เหมาะสมกับโลกในสมัยนี้หรือเปล่าพี่น้องเข้าใจไหมฮะ บางคนเนี่ยโอ้โหทำประกันเยอะมากเลยทำเนี่ยกับพระเจ้าไม่มีจริงอ่ะ พระเจ้าบนชีวิตท่านมันตายไปแล้วมั้งปกป้องอะไรท่านไม่ได้เลยอ่ะ ประมาณว่าทำประกันไปทุกโรคโรคป่วยโรคมะเร็งโรคอะไร อวยพรตัวเองให้เป็นโรคอย่างนั้นจะได้ไปใช้ประกันกลัวไม่คุ้ม พี่น้องท่านเป็นคนที่เหมาะสมกับโลกสมัยนี้หรือเปล่า พี่น้องเอเมนไหมครับ พี่น้องมาฟังนี้นะครับบางคนนะพี่น้องอย่ามาแบบนี้มาอาจารย์คนนี้เว้ยได้ข่าวว่าวางมือแล้วหายโรคเว้ยฉันจะมาเดี๋ยวฉันจะพี่น้องอย่าหวังแค่นี้ พี่น้องรู้ไหมครับว่ามีโลกหลังความตายมีชีวิตบนสวรรค์หรือว่าเป็นเด็กนะครับวัยรุ่นเนี่ยครับน้องรู้หรือเปล่าว่าถ้าน้องสั่งกะเพราไข่เจียวหรือกะเพราไข่ดาวได้นะน้องมีบำเหน็จเป็นของน้องเองแล้วน้องหลายคนอาจจะไม่โดนรับไปด้วยอาจจะต้องไปวิ่งวันก่อนนะครับมีเด็กที่โบสถ์คนหนึ่งนะครับน้องเขาก็เป็นเด็กวัยรุ่นนะครับเป็นน่ารักนิสัยดีนะครับเขาก็ บอกว่าอาจารย์คมเอกเทศนาเรื่องอะไร7 ปีอะไรเงี้ย ช่างมันเถอะเดี๋ยวขอไปกดดูเลยบางอย่างแล้วกันเดี๋ยวก็ค่อยเข้า7 ปีชิวๆ เดี๋ยวพระเจ้าเนี่ยปกป้องหนูเองเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะฝันนะฮะ ฝันเลยฮะฝันว่าไงรู้ไหมฮะฝันว่าบ้านเขาเป็นร้านขายข้าวต้มอยู่ตรงซอยปรีดีพนมยงค์ ฝันว่าอยู่ดีเนี่ยรถมันก็ชนกันเต็มไปหมดเลยฮะ ตรงข้างหน้าหน้าร้านเขาอะก็ตกใจมากเลยนะฮะแล้วเกิดอะไรขึ้นไหมฮะอยู่ดีก็มีคนเนี่ยถือดาบออกมา เจอคนหน้าเขาแล้วก็ฟันหัวตรงคนที่ข้างหน้าหลุดไปจากบ่าไปที่พื้น แล้วก็หยิบหัวหิ้วขึ้นมาเดินไปตามถนน แล้วเขาก็ตื่น แล้วเขาก็บอกว่าพระเจ้าเอาลูกไปด้วย ลูกคงไม่อยากชิวแบบนี้ นะครับ พระคัมภีร์นะครับได้บอกอีกนะครับว่า christian เหล่านี้นะครับเป็นคนพเนจรในภาษาเดิมแปลว่าพรานาวนะครับแปลว่าเที่ยวเตร่ไป นะครับสถานที่ที่น่าจะไปน่าจะเป็นทะเลทรายนะครับใช้คำว่าเอเรมอสแปลว่าสถานที่รกร้างห่างไกล นอกพื้นที่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกหมายความว่าปัจจุบันนะครับเขาจะไปอยู่ตามภูเขาสักที่หนึ่ง ไปกินกล้วยอยู่กินน้ำในลำธารอะไรประมาณนี้นะนี่คือผู้เชื่อในสมัยนั้นนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าเอรอสโอรอสนะครับแปลว่าภูเขาด้วยนะครับและตามถ้ำด้วยนะครับหมายความว่าไงครับ christian เหล่านี้นะครับถูกกระจัดกระจายไปอยู่ตามถ้ำ พี่น้องถ้ามันมีการข่มเหงจริงๆนะครับซึ่งผมจะอธิบายว่ามันจะมีอะไรให้เกิดให้ท่านฟังนี่นะครับเขานี่นะครับยืนหยัดไปอยู่ในถ้ำนะครับเหมือนพวกเอสซีนะครับที่เจอพระคัมภีร์ในถ้ำคุมรามเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่ม christian ที่กระจัดกระจายไปในยุคแรกนะครับต่อมานะครับข้อ39ข้อสุดท้ายได้บอกว่า คนเหล่านั้นทุกคนมีชื่อเสียงดีโดยความเชื่อของเขาแต่เขายังไม่ได้รับสิ่งที่สัญญาไว้พี่น้องพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับบอกว่ามาทูเรโอหรือแปลว่ารับรายงานที่ดีเขาเนี่ยได้รับคำชมเชยเป็นคำภาษาเดิมใช้คำว่ามาทุสนะครับที่เป็นภาษาที่ใช้คำว่ามาร์ทที่แปลว่าโดนข่มเหงทางความเชื่อพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกว่าถึงแม้เขาโดนข่มเหงแบบนี้นะครับเขาก็ยังเป็นพยานเรื่องราวพระเยซูได้เป็นอย่างดี นะครับแปลว่าคนคนหนึ่งนะครับแม้จะอยู่ในอันตรายหรือจะเสียชีวิตแต่เขาก็ยังจะพูดคำพยานของพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อตรงไปตรงมาได้เหมือนเดิม นะครับ เขาเลิกที่จะไม่สารภาพความเชื่อนะครับแต่พระคัมภีร์บอกว่าเขาก็ยังไม่ได้รับพระสัญญาเป็นมรดกในภาษาเดิมใช้คำว่าโคมิโซที่แปลว่าเขาก็ยังไม่ได้รับสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้กับเขา ท่านเป็นอย่างนี้หรือเปล่ายอมจะสัตย์ซื่อกับพระเยซูจนถึงวันตายมาคริสตจักรสัตย์ซื่อเป็นทีมงานในโบสถ์จนถึงวันที่ท่านจากโลกนี้ไปถึงแม้จะไม่เห็นสัญญาอะไรเป็นจริงในชีวิตท่านก็จะเดินไปพระคัมภีร์บอกว่าคนพวกนี้ทำได้ดีแต่พระคัมภีร์ก็บอกว่าเขายังไม่ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาเอาไว้ มันขึ้นกับพระพรหรือเปล่าหรือว่ามันยังไงก็ท่านก็จะสัตย์ซื่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่พระคัมภีร์ได้บอกว่านะครับถึงแม้เขายังไม่เห็นสิ่งที่สัตย์ซื่อนะครับในข้อ40บอกว่าพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีกว่าให้กับพวกเราเพื่อสิ่งเหล่านั้นจะไม่สมบูรณ์หากไม่มีเรานะครับคำว่าจัดเตรียมเนี่ยสิ่งที่ดีกว่านะครับในภาษาเดิมแปลว่าฟังดีนะครับดีกว่ามากๆแข็งแกร่งกว่ามากๆยอดเยี่ยมกว่ามากๆเหมือนวันนี้นะครับผมบอกว่าผมยกเลิกนะครับพี่น้องที่ซื้อทัวร์ จะไปสิงคโปร์อย่างนี้นะครับผมบอกว่าท่านทุกคนที่จ่ายเงินมาในการไปทัวร์สิงคโปร์จะไม่ได้ไป แต่ผมทัวร์เตรียมทัวร์ไปสวิตเซอร์แลนด์ให้กับท่าน ทุกคนก็คงโอเคกว่าเพราะมันแพงกว่า1 2มันสวยกว่าเยอะนะครับหมายว่ามันดีกว่ามากๆหมายว่าสิ่งที่ท่านอาจจะคาดหวังเป็นอะไรบางอย่างในโลกนะครับดูเหมือนมันยังไม่ได้ 100% แต่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะเตรียมสิ่งที่ดีกว่ามากๆให้กับท่าน พี่น้องบำเหน็จมันมีจริงๆนะบางคนไม่มีเลยนะบนสวรรค์ตอนนี้ศูนย์ บางคนไม่มีอะไรเลยไม่เคยทำอะไรเลยไม่เคยรับใช้พระเจ้าเลยไม่เคยจริงจังในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าไม่เคยทำอะไรเพื่อพระเจ้าเลย ความเด็ดบนสวรรค์ท่านคือศูนย์เพราะท่านไม่เคยอดทนเลยเอะอะนะครับย้ายโบสถ์เอะอะย้ายโบสถ์เอะอะย้ายที่เอะอะเลิกเชื่อเอะอะเลิกติดตามพระเยซูท่านจะไม่เคยได้รับพระสัญญาเลยพี่น้องเอเมนไหมครับ พี่น้องพระเจ้ามองเห็นอนาคตที่ดีกว่าและมีสัญญาที่สมบูรณ์แบบกว่าพระคัมภีร์ได้บอกอีกนะครับจะไม่สมบูรณ์ถ้าไม่มีเราคือพี่น้องจะไม่สามารถทำตามพระสัญญาเป็นจริงได้ถ้าท่านไม่นะครับนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกผมอยากจะพูดว่าสิ่งที่ผมบรรยายนะผมจะแถมของแถมตอนท้ายให้ท่านนิดหนึ่งเพื่อท่านจะได้เข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้นนะครับพระคัมภีร์ในวิวรณ์บท21ข้อที่4บอกว่าพระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดจากตาของเขาความตายจะไม่มีอีกต่อไปการคร่ำครวญร้องไห้เจ็บปวดไม่มีอีกต่อไปเพราะยุคเดิมได้ผ่านไปพ้นไปแล้วเสียพระคัมภีร์ในพระธรรมวิวรณ์บอกว่าพวกท่านต้องเสียน้ำตาทุกหยดท่านต้องเคยคร่ำครวญต้องเคยร้องไห้ต้องเคยเจ็บปวดพระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าเราจะเช็ดน้ำตาให้กับท่านถ้าท่านไม่เคยเจ็บปวดเพื่อพระเจ้าเลยท่านไม่เคยร้องไห้เพื่อพระเจ้าเลยท่านไม่เคยคร่ำครวญเลยท่านไม่เคยเสียน้ำตาเพื่ออะไรเพื่อพระเจ้าเลยพระเจ้าจะเช็ดน้ำตากับท่านได้ยังไง ทำไมท่านไม่เคยเสียนั้นท่านไม่เคยรักจริงไงถ้าท่านเป็นผู้ชายก็เป็นไอ้หล่อลวงคือหล่อแต่ลวงพระเจ้าอ่ะเป็น christian ลวงลวง มาบทแบบกุงกลวง เฮ้ย มันงานอะไรเงี้ยวะมันด่าฉันไงวะ ไม่ได้ด่าท่านถ้าท่านเป็นก็กลับใจซะพี่น้องมาเป็น christian ทำหน้าเป็น christian ฮาเลลูยา 5,000 5,000 5,000ฮาเลลูยา ที่ดินขายได้ขายได้ห่วยภาษาอีสานแปลว่าห่วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้ามันเป็นคนหลอกลวงอะ ถ้ามันพวกเอากระเช้าให้นักการเมืองแล้วหวังจะได้งานอะ มันมีไหมคำว่ารักจริงอะ รักพระเจ้าจริงๆอะ ไม่มีอะไรก็ทำอะมันมีไหมอะเข้าใจไหมท่านไม่ได้มาเป็น christian ห่วยๆเป็น christian ห่วยๆผมแนะนำท่านนั้นลาออกจากโบสถ์ไปล่าเริงให้เต็มที่เลย ซื้อตั๋วไปกรุงเทพเข้าทองหล่อเลยวันเสาร์อาทิตย์เอาให้เต็ม เที่ยวถึงตี 2ไปเลย มันคุ้มกว่าเพราะยังไงท่านก็ไม่ได้ไปอยู่ดี พี่น้องเข้าใจไหมฮะเลือกเสียวันนี้พี่น้อง หลายคนไม่เคยเลือกไงเสนอหน้ามางานฟื้นฟูตลอดแบบไม่เคยได้อะไรกลับบ้านไปเลยเพราะไงเพราะท่านเป็นคนหลอกลวง หน้าซื่อ ใจเนี่ยทางไปเมืองปายเลยคดเคี้ยวแม่อยากได้พระพร พระเจ้าจะเช็ดน้ำตากับท่านยังไงท่านไม่มีน้ำตาเลยใครทั้งสิ้นน่ะ หวังแต่ผลประโยชน์ ไม่เคยเห็นแก่พระเจ้าผู้มาตายไถ่บาปท่านพี่น้องเข้าใจไหมฮะ ในพระธรรมมัทธิว24ข้อ21 22ได้บอกข่าวดีกับพี่น้องทั้งปวงบอกว่าด้วยว่าในคราวนั้น จะเกิดความทุกข์ยากลำบากยิ่งใหญ่ ยังไม่เคยมีมาก่อนในโลก จนถึงเวลานี้และจะไม่มีต่อไปอีกเลย ถ้าไม่ให้ทรงวันเหล่านั้นสั้นเข้า จะไม่มีเนื้อหนังใดๆรอดได้เลยเพราะทรงเห็นแก่ผู้ที่ทรงเลือกไว้จึงทรงให้วันนั้นย่นสั้นเข้า พระคัมภีร์กำลังบอกว่าที่ผมบรรยายท่านเลื่อยครึ่งหนึ่ง สืบสวน หรือความเลวร้ายโหดร้ายในโลกที่เคยเกิดมาขึ้นมาก่อนนั้นจะไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้กับวันแห่งการข่มเหงกลียุค7 ปีอีกเลย มันคือระดับสูงสุดของการทำลายมนุษยชาติด้วยการของการข่มเหงของการ ทดสอบความเชื่อต่างๆมากมายกับคนจำนวนมากที่ดำเนินชีวิตไม่บริสุทธิ์ต้องเอาเสื้อผ้าตัวไปชำระในการทุกข์ยากลำบากยิ่งใหญ่ในพระโลหิตของพระเมษโปดก ไม่สะอาดวันนี้ต้องไปซักฟอกใน7 ปีวันนั้น ตัวอย่างการข่มเหงอันหนึ่งที่รุนแรงมากๆในสงครามนานกิงนะครับผมจะเล่าให้ฟัง อาจจะ มันก็ไม่น่าเกลียดที่จะได้รู้ความจริงนะครับเขาบอกว่าข่มเหงด้วยการเล่นเกมว่าใครจะตัดหัวคนจีนได้มากกว่ากัน มีการนะครับโทษนะครับเอาผู้ชายนะครับมาแผ่หลากางขาออกนะครับแล้วใช้แดดเนี่ยนะครับส่องโทษนะครับบริเวณอวัยวะเพศแล้วเขาก็เดากันว่าลูกอัณฑะข้างซ้ายหรือข้างขวาอะไรจะระเบิดก่อนกัน ในการทำนาซีนะครับมีการตัดตาข้างซ้ายของฝาแฝดมาต่อเขาด้วยกันตัดแขนมาต่อด้วยการทดลองเชื้อโรคต่างๆทำให้เกิดความพิบัติต่างๆพี่น้องแต่พระคัมภีร์บอกว่าในคราวนั้นทุกอย่างลำบากอย่างไม่เคยมีกันมาก่อนมันจะหนักกว่านานกิง มันจะหนักกว่าสมัยสงครามโลก มันจะหนักกว่าทุกอย่างที่ท่านเคยคิดและจินตนาการได้ในโลกนี้มาก่อน และข่าวดีก็คือว่ามีบางคนไม่ต้องเข้าไป เพราะบีบอกว่าการข่มเหงจะมาพร้อมกับพระพิโรธของพระเจ้า แต่พระพิโรธของพระเจ้าไม่ได้มีต่อคนที่เป็นเจ้าสาวบริสุทธิ์ ในโลกนี้มีความเชื่อเรื่องการรับไปก่อน7 ปีและเรื่องว่ารับหลังแต่ยังไงก็ตามนะครับเชื่อว่ารับก่อนดีกว่าเพราะยังไงท่านก็ต้องเตรียมตัวเผื่อจะโดนรับถ้าไม่รับ7 ปีท่านก็รอดอยู่ดีเพราะท่านยืนหยัด แต่ประเด็นคือถ้าไม่มีการรับไปก่อนนี่นะครับเฉพาะคนที่ยังมีชีวิตอยู่ christian มาโบสถ์แบบนี้ไม่ได้ไปแน่นอน ไม่มีชีวิต ไม่มีกำลังในพระเจ้า christian บ้าสื่อลามกไม่ได้ไปแน่นอน ท่านคือหญิงแพทย์สยา ใช้ผ้าห่มยี่ห้อพาสยาจริงๆแปลว่าแพทย์สยา เจ้าของตั้งใจตั้งชื่อเป็นแพทย์สยาเลยเป็นรูปตาสองอันถ้าท่านยังใช้ผ้าห่มยี่ห้อนี้อยู่เปลี่ยนยี่ห้อซะ ผมไม่ได้ว่าเขานะขอโทษด้วยแต่บอกว่าพี่น้องอย่าเป็นหญิงแพทย์สยา ท่านจะไม่ได้เข้าไป มันต้องมีใครโทรไปหาไหม อาจารย์สองอาจารย์สองชายพี่กิติโทรไปน้องวันนี้วันอาทิตย์น้องมาโบสถ์ไหมลูก โอ้ ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ ปล่อยคนพวกนี้ไปที่ชอบที่ชอบ อยากอยู่อะไรอยู่อยากไปไหนไป น่าเบื่อ เป็น christian น่าเบื่อ เป็นพวกไม่มีกระดูกสันหลัง จะเชื่ออะไรสักอย่างก็เอาให้มันวันนี้เลยเชื่อไปเชื่อก็เชื่อไปเชื่อไม่ต้องเชื่อ เพราะยังไงท่านก็ไม่ผ่านอยู่ดี บางคนบอกถวาย10 รถอาจารย์เงินมันก็ไม่พออยู่แล้วเอ้า ไม่พออยู่แล้วก็ถวายไปดิยังไงมันก็ไม่พออยู่แล้ว แม้มีเงินเยอะนะมีได้มา 5,000 ถวาย10 ลด500เหลือ 4,500 ทั้งเดือนมันจะพออะไรก็ไม่พออยู่แล้วจะไปคิดอะไรมากจะได้เลิกโกงพระเจ้าสักที พี่น้องเข้าใจไหม พี่น้องเป็น christian นะอย่าเป็น christian ห่วยห่วย น่าเบื่อสอบตกแล้วซ้ำแล้วซ้ำเศร้าซ้ำแล้วซ้ำเศร้า พี่น้องว่าเบื่อไหม น่าเบื่อ เห็นหน้าท่านก็เบื่อแล้วมันจะมาโบสถ์ไม่มาโบสถ์ช่างมันเถอะ ไปที่ชอบที่ชอบอะเดี๋ยวชีวิตมันคงดีขึ้นน่ะพี่น้องว่าสุดท้ายมันเป็นเรื่องของท่านจริงไหมมันเกี่ยวใครใครต้องมาพยุงชีวิตท่านไหมพี่น้องว่าจริงไหมฮะ ผมนะรู้ความจริงเรื่องไฟเนี่ยไม่ต้องมีใครตามผมเลย ผมไปเองมีงานฟื้นฟูนะผมไปเอง ไม่ต้องถามว่าไปไม่ถามว่าพักที่ไหนดีกว่า เพราะผมรู้ดีว่าผมรู้ดีว่าถ้ามันการเจิมมันปลดปล่อยชีวิตผมได้นะยิ่งลองชิมแล้วมัน work นะ สุดตัว แล้วพระเจ้าอวยพรท่านเพราะผมไม่ใช่พระเจ้าอวยพรท่านเพราะความเชื่อของท่าน ท่านเหมือนผู้หญิงคนนั้นบอกว่าพระองค์จะช่วยได้แน่ ไม่เหมือนผู้ชายคนนั้นที่บอกมีลูกมีผีสิงเข้าวันนี้บางคนมีผีรบกวนมีการเงินมีปัญหาท่านก็มาแบบนี้ ถ้าพระองค์ช่วยได้ ช่วยหน่อยเถิด ถ้าพระองค์ช่วยได้ ช่วยด้วย พระเจ้าบอกว่า ถ้าช่วยได้นะหรือ ถ้าเชื่อก็ช่วยได้ทุกสิ่ง คำพยานที่มันลงเฉพาะลงอินเทอร์เน็ตนี่นะครับยังไม่รวมที่บันทึกอัดได้บ้างอัดไม่ได้บ้างนี่นะครับพี่น้องมันแบ่งหมวดหมู่ได้ซะด้วยซ้ำซึมเศร้าโรคตับมะเร็ง มันแบ่งหมวดหมู่มันเยอะขนาดนี้ ไอ้โรคกระจอกกระจอกได้ทำไมพระเจ้าจะรักษาไม่ได้ พี่น้องเข้าใจไหม ขายบ้านมา3 ปีขายไม่ได้อธิษฐานพระเจ้าทำนี่นะครับ3 วันขายได้10 กว่าล้านขายได้ทำไมที่ดินนี้มันจะขายไม่ได้ แต่อย่าเป็นคนหลอกลวงมาหาพระเจ้า พระเจ้ามาตายไถ่บาปท่านเพื่อจะเอาทั้งชีวิตของท่านไม่ใช่เอาแค่10 ลดท่านไม่ได้เอาแค่เศษเวลาของท่านไม่ได้ต้องการทั้งหมดชีวิตของท่านเลือกเอาวันนี้จะเอาพระเจ้าหรือไม่เอาถ้าพระเจ้าไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปเลยเสียเวลาถ้าเอาจริงเอาจริงไปเลย อาจจะเหลืออีกปีหนึ่งก็ได้ที่พระเยซูกลับมาพี่น้องจะเป็นไงเป็นสมาชิกจ่องหม่องอยู่แถวบ้านท่านหรือไง ก็บอกแล้วไงไฟมันติดจากเชื้อไฟเล็กๆถ้าท่านแห้งพอ หิวพอ วันนี้มานะครับรับไฟไปแล้วตุดไปที่ของท่านนะท่านแค่เดินไปมีคนป่วยท่านวางมือปุ๊บก็หายโรคอ่ะ เป็นคนมาพาเดินไปท่านยืนลุกขึ้นเขาลุกขึ้นอ่ะ อำเภอเบตงก็มาเชื่อไปทั้งหมดแล้ว ทำไมอ่ะพระเจ้าทำได้ พระเจ้าทำได้ He can do it พี่น้องเข้าใจไหมครับโอ้หนูยังไม่ได้จบศาสนาจะจบไปทำอย่างโอ้แล้วเปโตรก็เข้าเรียนศาสนศาสตร์กับกามาลิเอลตามหลักสูตรของเปาโลเพื่อทำคริสตจักรเยรูซาเล็ม มีไหมฮะ ไม่มีแต่เรียนมาก็ดีแต่ถามว่าไม่เรียนมันมีเวลาไปเรียนไหมไม่มีแล้ว พี่น้องเข้าใจไหมฮะ แล้วพี่น้องมารับไฟนะรับไปเก็บที่บ้านนั่นเหรอ ทำไมมันไม่มีไฟเยอะท่านรู้ไหม ท่านรู้ไหม ก็ไม่เคยให้ออกไปเลยไง เอาไปก็ไม่มีประโยชน์เอาไปน้อยๆก็พอวันนี้มันคน จอน ไฟ กลับบ้านไป เอาไปทำหยังเอาไปทำไม เอาไปเก็บอ่ะพี่ เราต้องไปให้ต่อ ครับพระเจ้า